เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่2ครับคุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ Giff me five ครับทาง
ค่ะ
Giffarine Channel ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ครับต้องมอบหน้าที่ให้คุณลัคนาถามต่อ
เมื่อกี้เราคุยค้างไว้อยากทราบต่อมากเลยว่าเวลาเราเลือกสีของลิปสติกค่ะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าอย่างตัวดิฉันเนี่ยอย่าไปเลือกสีจัดจ้านมากคราวนี้มีเทคนิคหรือมีทิปส์อะไรที่จะบอกคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะว่าเอาง่ายๆประมาณว่าถ้าเราเป็นอารมณ์แบบเนี้ยควรเลือกสีสันแบบไหน
ครับ อืม ต้องบอกว่าเป็น สีลิปกับโงเ่เฮง
หรือบุคลิก
อะไรประมาณนั้น
เลือกสีกลางๆเอาไว้ปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยสุด
ปลอดภัยสุดคือชมพูกลางๆ
ครับ
อืม
ส้มกลางๆ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีสีออกน้ำตาลอ่อนๆสักอีกหนึ่งสีเอาไว้สำหรับเบรก
อืมอื
อืม
ม
ฮะสัก3สี
ค่ะ
ฮะชมพูกลางๆส้มกลางๆแล้วก็น้ำตาลอ่อน
อาจารย์คะคนคล้ำอย่างหนูอย่างเงี้ยทาสีชมพูได้ไหมคะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
ฮะแต่สีส้มสำหรับคนที่ผิวสองสีหรือผิวคล้ำจะเป็นสีที่ช่วยขับให้สีผิวสว่างขึ้น
เห็นไหม
ผมชอบอาจารย์มากเลย ที่อาจารย์บอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์จริงใจมากเลยนะคุณ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ปกติบางท่านเนี่ยผมเคยเจอเนี่ยนะเขาบอกว่าสมมติถามว่าสวยไหมหนูทาสีนี้สวยไหมก็จะบอกว่าก็ได้นิดหน่อยอาจารย์บอกไม่สวย
อืม ไม่ค่อยสวยเท่า
อ๋อ
ไม่ค่อย
ไหร่
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
สวยเท่าไหร่
แปลว่ามีสีที่สวยกว่าเช่นเป็นพวกโทนส้ม
อืม
อ่าใช่
จะดีกว่าใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะและการเลือกลิปสติกเนี่ยค่ะมันเกี่ยวไหมอย่างเช่นวันนี้อารมณ์ไม่ดี
จะดีกว่า
ครับ
เลือกสีอะไรดีที่จะทาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ทำให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นด้วยและทำให้จิตใจเราดีขึ้นด้วย
อืม อืม
ก็ต้องเลือกสีที่ค่อนข้างสดใสนิดนึงถ้าเราวันนี้เรารู้สึกว่าหน้าตาเราหม่นหมองอารมณ์ไม่ดีหรือเครียดหรือว่าเศร้า
อืม เออ
สีลิปสติกก็จะมีผลที่ช่วยทำให้หน้าของเราดู bling ขึ้นมาได้เหมือนกัน
อ
เอือ
ม
ฮะก็ควรจะเลือกสีที่สดใสควรจะเป็นส้มส้มที่ค่อนข้างสว่างนิดนึง
ค่ะ
เออ
ชมพูที่ค่อนข้างสว่างนิดนึงแต่ว่าไม่จัด
ครับ
อืม
แล้วก็ควรจะเติม gloss เข้าไป
อืม
อืม
สักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะทำให้หน้าตาเราดูสดใสมากขึ้นดูเป็นประกาย
ค่ะ
ครับ
ดูช่วยลดความหม่นหมองหรือเครียดลงไปได้บ้าง
เออ
ลดความเกรี้ยวกราด
เฮ้ยแต่จริงๆนะคุณผู้หญิงอะลอง
อืม
ครับ
สังเกตสิยิ่งเวลาอกหักหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
จะลุกขึ้นมานะทาตาทาปากแบบ
ฮะ อืม
สดใสอะมันเป็นเหมือนอารมณ์ทางจิตใจที่ทำให้เราเนี่ยดีขึ้น
ครับ
เป็นการไปแก้เป็นการไปช่วยแก้ความรู้สึกที่มันหม่นหมองได้ลุกขึ้นมาสดใส
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฮะด้วยการแต่งหน้าให้มีสีสันสดใสขึ้น
ครับ
ครับ
อืม
นอกจากการเลือกสีลิปสติกแล้วนะครับอาจารย์ครับการที่จะทาลิปสติก1ครั้งเนี่ยหรือ1สีเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นที่จะต้องดูด้วยไหมนอกจากเรื่องของบุคลิกของเรา
อืม
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
อืมเสื้อผ้า
อะไรพวกเนี้ย
ครับเสื้อผ้า
นี่สำคัญนะ
กาลเทศะ
อืม
<laughs> อันนี้สำคัญกว่าเสื้อผ้าอีก
ไม่ใช่บางคนนะนึกถึงเสื้อผ้าบุคลิกอารมณ์นะแต่ลืมนึกถึงกาลเทศะ
<laughs> อืมใช่ครับ
ไม่ได้นะ
สำคัญด้วยเช่นกัน
ยิ่งแบบว่าเนี่ยช่วงที่เขาฮิตทาปากแดงกันเนี่ยไปงานศพคุณกล้าทาปากแดงไหมล่ะ
ครับ
ก็ไม่ควร
ปกติผมไม่เคยทาปากแดงอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อ้าวผู้หญิงบางคนนะ
<laughs>
ยิ่งแบบว่าเหมือนกับวัยรุ่นหรือว่าคนที่แฟชั่นจ๋าๆเนี่ยบางทีเขาไม่
<laughs>
ครับ
ได้คิดไงอาจารย์เขา
อาครับ
อืมๆๆ
คิดว่าเอ้ยมันเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็ไม่ได้เนาะเออไม่ควร
ก็ไม่ควรครับก็ไม่ควรก็ต้องเลี่ยงบ้างในบางสถานที่
ค่ะเสื้อผ้ากาลเทศะ
อืม
มีปัจจัยอื่นที่เราควรจะดูอีกไหม
เครื่องประดับอะไรอย่างงี้เกี่ยวไหมครับอาจารย์
ก็เครื่องประดับมันต้องดูเสื้อผ้าอยู่แล้วว่าเขาเสื้อผ้าเขา
ครับ
อืม
เป็นแบบไหนเขาควรจะใส่เครื่องประดับขนาดไหน
อาจารย์ยกตัวอย่างแบบเห็นภาพชัดๆได้ไหมครับว่าสมมุติว่าถ้าคุณผู้หญิงเนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองใส่สีแดงหรือว่าใส่สีเทาอะไรพวกเนี้ยครับปากเขาจะต้องเป็นสีคล้ายๆกับโทนเสื้อหรือเปล่า
แบ่งโทนออกไปเลยว่าเป็นโทนที่อยู่ในกลุ่มของโทนอุ่นโทนร้อนโทน
ครับ ครับ ครับ
อืม
เย็น
อืมๆ
อืม
แบ่งโทนมันออกไปเลย
ๆครับ
เช่นเหลืองส้มแดงน้ำตาลเนี่ยมันจะไปอยู่ในโซนเดียวกัน
อืม
อืม
ส้มเดืองและส้มเหลืองแดงน้ำตาลเขียวเนี่ยมันจะไปอยู่โซนเดียวกัน
ส้มเหลืองแดงน้ำตาล ถ้านี้เขาจะต้องทาลิปสติกสีอะไรครับอาจารย์
ออกโทนส้มออกโทน
อ
อ
น้ำตาล
ื
า
ม
อาครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีโทนอีกโทนหนึ่งเป็นสีโทนเย็นเช่น
ครับ ครับ
ฟ้าน้ำเงิน
ครับ
ม่วงม่วงอมแดง
ครับ
ม่วงอมน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นสีโทนเย็น
ครับ อืม
ก็ทาลิปสติกไปโทนชมพูหรือชมพูอมม่วง
อืม
อ๋อ
อื
ชมพูอมบานเย็น
ม
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่า บางคนอาจจะบอกว่า ส้มก็ไม่ค่อยสวย
อืม
ชมพูไปก็ไม่สวยก็ mix สีได้เหมือน
อืม
อ้าว
กัน
อืม
คราวนี้เทคนิคของการ mix สีบางครั้งมดเห็นว่าอาจารย์เนี่ยค่ะมีการแบบ mix หลายสีนะ
อืม
อะฮะ
กว่าจะออกมาคือบางทีเราพยายามกลับไปทำที่บ้านค่ะคุณผู้ชมออกมาเป็นอีกสีนึงอะไรก็ไม่รู้
ไม่เหมือนเดิม
บางทีมันต้องลองผิดลองถูกเหมือนกัน
คราวนี้เทคนิคอาจารย์พอมีจะมีเทคนิคแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านเล็กๆน้อยๆไหมคะ
ครับ
อันดับแรกก็คือว่าเราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าสีที่เราอยากจะให้เห็นเด่นชัดกว่าเนี่ยมันออกไปทางโทนอะไร
ครับ ครับ
เช่น <coughs> ผู้หญิงส่วนใหญ่เวลาที่เลือกลิปสติกไม่ค่อยถูกสีเนี่ยเขาจะมีปัญหาไงส้มก็ไม่สวยชมพูก็ไม่สวยน้องมด
อ๋อ ใช่ใช่
อืม
เราก็บอกว่าถ้างั้นผู้หญิงส่วนใหญ่เลยจะแก้ไปทางชมพูอมส้มหรือส้มอมชมพูเขาจะมีความ
ใช่ ใช่มีอยู่แค่สองอย่างเนี่ยแหละ
ใช่เขาจะมีความรู้สึกว่ามันใช้งานได้ง่ายแล้วมันไปกับเสื้อผ้าได้หลากหลายทีนี้เราก็ต้องถามตัวเราเองว่าเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยมันออกไปทางโทนอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะมีการผสมสีเราจะให้สีที่เราต้องการให้เห็นชัดกว่าทาทับข้างนอก
อ๋อ
อืม
ถ้าเป็นส้มอมชมพูหมายความว่าเอาส้มลงไปก่อนแล้วเอาชมพูเนี่ย
ทาข้างนอกทาทับสีส้ม
ทาข้างนอกอื
อ
แต่
ืม
ม
ถ้าชมพูอมส้มผมเดาได้เลย ทาเอาส้ม
<laughs>
เล่นง่ายอ่ะ
อมชมพูง่ายไหมทาสีชมพูแล้วเอาส้มทาทับข้างนอก
เออแค่นี้
อืม
อันนั้นอันนั้นเป็นชมพู
เองนะ
ก็แค่นั้นเอง
อมส้ม
เนี่ยถ้าเกิดรู้ทริคนะก็ง่ายเลยอ่ะ
ใช่
อาจารย์แต่คราวนี้
สีที่ทาทับลงไปมันจะมีอิทธิพลเยอะ
อาจารย์คราวนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งผมอะเห็นคุณผู้หญิงหลายคนใกล้ๆตัวเขาบ่น
เออ
เขาบ่นอย่างนี้เขาบอกว่าเนี่ยไปซื้อลิปสติกมาเนี่ยปรากฏว่าสีที่ดูมันเป็นสีเนี้ยแต่กลับมาทาที่บ้านกับปากเนี่ยทำไมมันไม่เป็นสีเดียวกัน
เป็นอีกสีหนึ่งอ่ะ
อ๋อปัญหาอันนี้เป็นเกือบแทบจะทุกคนเลย
ทำยังไงฮะอาจารย์
เนื่องจากว่าสีผิวของริมฝีปากของคนไม่เหมือนกัน
ครับ
เอาตาย
อาฮะริมฝีปากที่เข้ม
ฮะ
เวลาทาสีลงไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น
ครับ
ในขณะที่คนที่ริมฝีปากขาวเนี่ย
อืม
ครับ
ทาสีอะไรลงไปมันเห็นหมด
อ
อืม
มันจะชัดไปหมดเลย
ืม
แล้วทำยังไงอาจารย์
ผิดที่ฉันเอง
ฮะเพราะฉะนั้นวิธีการจะเลือกลิปสติกเนี่ยบางคนเนี่ยทาที่มือ
ครับ
มันเหมือนกันเหรออาจารย์
แล้วดูว่าสี ไม่เหมือนเลยจริงๆแล้วเป็นวิธีที่ใช้ไม่ได้เด็ดขาด
อืม มันคนละสีเนี่ยคุณดูสิมันคนละสีกับริมฝีปากเรานะ
อืม
มันคนละสีเลยเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกริมฝีแล้วเลือกลิปสติกให้ทาแล้วหน้าเราสวยแล้วถูกใจจะ
ครับ
อืม
ต้องทาที่ริมฝีปากเลย
บางคนเขาก็ไม่ให้ลองบางคือพูดกันตรงๆนะอาจารย์ไม่กล้าลองด้วย
อืม กลัวเขาว่าเหรอฮะ
ไม่ใช่คือเราไม่แน่ใจเรื่องความสะอาด
ความสะอาด
หรือเรื่องการแพ้อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ เออใช่บางคนเขาเป็นเอ๊ะไวรัสตับอักเสบบีหรือเปล่า
อ่า
คือเราไม่แน่ใจไงคุณใช่ไหมว่าจะแพ้ไหม
เออ
สะอาดไหมมันมีหลายเรื่องนะ
ถ้าสมมุติว่ามันอาจจะมีในลักษณะของคนที
อืม่
ระวังเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
ฮะ
เซนซิทีฟอ่ะ
sensitive มากอะไรแบบนี้ฮะก็อาจจะต้องใช้วิธีแก้ไขโดยการพกพู่กันส่วนตัว
ลำบากจังเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกซื้อมาผิดสีเขาไปซื้อใหม่ก็ได้
มีตังค์อะดูมีตังค์นะ
ลำบ
อา
ดูมีสตังค์อะ
ากอ่ะ
อาฮะแล้วเวลาที่จะลองจนกว่าจะสวยเนี่ยมันก็มีผลที่จะทำให้ริมฝีปากไม่สวยอีกนะคือมันจะทำให้ริมฝีปากคล้ำได้
ครับ
จากการเช็ดลิปสติกออกหลายๆครั้งอะเวลากว่าจะ
อ๋อ
เออ
เจอสีถูกใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะใช้ remover สำหรับ lips โดยเฉพาะ
ครับอาจารย์ผมเคยได้ยินแบืบนี้เขาบอกว่าบางคนเนี่ยคุณผู้หญิงบางท่านเวลาที่ไปเลือกลิปสติกเนี่ยเขาบอกถ้าอยากได้สีเดียวกับที่ตัวเองเห็นเนี่ยกลับมาทาแล้วเป็นสีเดียวกันเนี่ยเขาบอกให้รองพื้นที่ปากก่อนแล้วค่อยทาจริงไหมฮะ
อ ม
ก็มีส่วนช่วยได้แต่ว่าทีนี้มันก็จะกลายเป็นขั้นตอนที่ยิ่งยากกว่า
ยาก
เยอะขึ้น
ที่มด
ไปกว่า
มาอีก
บอกขึ้นไปอีกนะ
เดิม อ่ะฉันไปซื้อผู้กันก็ได้อ่ะโอ้ตายละ
<laughs>
ยากจัง
ลดขั้นตอนลดขั้น
ใน
เลยอ่ะ
ตอน
กรณีนี้เป็นคนที่พิถีพิถันมากจริงๆแล้วแต่งหน้าเป็น
อืม อืม
ใช่
อา
คุณผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำขนาดนั้นเนาะ
ฮะ ไม่
อืม
ค่ะ
100เนี่ยถึง3หรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs>
<laughs> คุณการุณค่ะคุณผู้ชมค่ะคราวนี้เราถามกันมาเยอะแล้วค่ะได้เข้าสู่ คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
อ่ะช่วงนี้
อะฮะ
มาดูซิว่าคุณผู้หญิง
ครับเป็นช่วง คำถามคุณผู้ชมทางบ้านเขาส่งอีเมลมาฮะอาจารย์ทาง
ครับ
giffme5@giffarinechannel.com
ครับ
ค่ะ
นะครับคำถามนี้คุณลัคนาเริ่มเลย
เขาบอกว่าดิฉันเป็นคนริมฝีปากดำค่ะจริงๆทั้งตัวละดำนะคะต้องบำรุงอย่างไรคะแล้วก็เลือกลิปสีสันแบบไหนจึงจะไม่เป็นการทำลายริมฝีปาก
ทราบครับ <laughs> อืม
ครับถ้าหากว่าเป็นคนที่ริมสีผิวเข้มด้วยไหมฮะสองสีด้วยเปล่าหรือริมฝีปากคล้ำอย่างเดียว
ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนสีผิวเข้มด้วยนะ
ผิวสองสีนะครับเพราะฉะนั้นก็วิธีการก็คือว่าอันดับแรกคนที่กลัวริมฝีปากดำ
ครับ
ค่ะ
จะต้องไม่ยอมต้องไม่ปล่อยให้ริมฝีปากแห้ง
อ๋อ
ปากดำอย่าปล่อยให้ปากแห้ง
ใช่
ค่ะให้มี moisture ไว้
อันดับ ใช่ต้องบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นตลอด
อืม
ครับ
เวลา
ค่ะ
2พอทาลิปสติกแล้วต้องล้างออกด้วย Lips Remover โดยเฉพาะ
อืม
อืม
อย่าใช้ทิชชู่
ครับ
แต่คุณผู้หญิงส่วนใหญ่นะละเลยเรื่องนี้ค่ะอาจารย์พูดกันตรงๆจริง
เช็ด ใช่เพราะริมฝีปากเนี่ยเนื้ออ่อนบางมาก
ครับ
ๆอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไปโดนทิชชู่ถูแรงๆเป็นประจำมันจะทำให้ผิวระคายเคืองและกลายเป็น
ครับ
เสียดสี
สีด
ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ำฮะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ moisturizer หรือลิปที่ใช้บำรุงริมฝีปากที่เราจะใช้ทาเพื่อป้องกันไม่ให้ริมฝีปากดำก็ควรจะมีส่วนผสมของ SPF กับ PA ด้วย
อ
คืรับ
ม
ฮะอย่างน้อยก็สัก10
อืม
เพื่อป้องกันรังสี UV
ดูแลเหมือนผิวหน้าเราเลย
ถูกเลยถ้
ครับ
เออ
าอยากจะไม่ให้ปากดำนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การบำรุงริมฝีปาก
ค่ะ
แล้วก็ต้องเช็ดออกอย่างถูกต้อง
ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เลือกสีลิปสติกทำยังไงถึงจะให้ริมฝีปากที่คล้ำเนี่ยสวย
ครับ ครับ
อืม
ฮะต้องไม่เลือกสีมะเหมี่ยว
มะเหมี่ยวคือสีอะไรฮะอาจารย์
ชมพู่มันมีออกม่วงๆคล้ำๆอ่ะ
ม่วงม่วงดังม่วงแดงน้ำช้ำๆ
อา
เออมันดู
อ่ะมันจะ
อา
ช้
ช้ำๆซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าริมฝีปากคล้ำๆเนี่ยให้ทาสีมะเหมี่ยวมันจะได้กลบริมฝีปาก
อาๆๆ
ำมันจะยิ่งไปกันใหญ่นะคุณ
จะยิ่งดำหนัก
มันจะดำ
เออมันไปกันใหญ่นะ
ครับพอพูดถึงริมฝีปากดำไปดูอีกคำถามหนึ่งดีกว่า
มันจะยิ่งทำให้หน้าดำ
คำถามนี้ดีดิฉันแอบอ่านแล้วเมื่อกี้
คุณผู้ชมท่านนี้ฮะถามว่าอย่างนี้อาจารย์ดิฉันสูบบุหรี่
ฮะ
ริมฝีปากคล้ำและไม่นุ่มนวลต้องทาลิปสติกบำรุงแบบไหนคะขั้นแรกครับเลิกสูบบุหรี่ก่อน
หยุดสูบบุหรี่
<laughs> เลิกสูบบุหรี่ แต่ถ้าเกิดโรคไม่ได้
เลิกไม่ได้เหรอฮะทำยังไงอาจารย์
ทำยังไงต้องทายังไงคะอาจารย์
มันก็คล้ายๆเมื่อกี้ที่บอกไปแล้ว
อ
อืม
ถ้าหากว่าริมฝีปากคล้ำก็คือต้องคนที่สูบบุหรี่รับรองได้ว่าริมฝีปากแห้งแน่ๆแห้งแน่ๆ
ืม อืม
ถ้าปากดำนี่สครับปากบ้างได้ไหมอาจารย์
เพราะ ไม่ได้ ไปถูไม่ได้มันยิ่งเสียดสีต้องใช้วิธีทา
ลอกออกไหมอาจารย์ลอก
lip treatment ที่มีคุณสมบัติในการช่วยผลัดเซลล์อย่างอ่อน
อา
ให้เขาผลัดให้นะเราไม่ต้องดึงนะ
โยน ใช่ให้เขาผลัดโดยธรรมชาติจากการทาลิป
อ๋อครับ
เออ
ซึ่งใน Giffarine ของเราก็มี lip treatment
ค่ะ
ครับ
ที่สำหรับทาเพื่อผลัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำให้ค่อยๆหลุดออกไปอย่างอ่อนโยนโดยไม่ใช่
ครับ
อืม
วิธีการดึงออก
นี่เหมาะกับคำถามข้อต่อไปเลย
ครับผม
ครับ
ดิฉันทำงานออฟฟิศค่ะอยู่ในห้องแอร์เป็นประจำ
ฮะ
อืม
ปากแห้งมากลิปมันที่ใช้อยู่เนี่ยใช้ไม่ได้ผลเลยค่ะอาจารย์ค่ะทำยัง
ครับ
ฮะ
ไงดีเอ่ยตอนนี้เปลี่ยนมาหลายยี่ห้อละ
อืม
เพื่อนดิฉันนั่งข้างๆกันในออฟฟิศแห้งแบบดึง
นั่งดึงเล่น
คือบางทีมันเขาไม่รู้ตัวน่ะ
ครับ
ดึงเสร็จปุ๊บรู้ตัวอีกทีคือขอทิชชู่หน่อยเลือด
เลือดออกแล้วครับ
เคยชิน
ออก
ว้าว
เคยชินเคยชิน
เลือดออกเลยนะอาจารย์คราวนี้
เพราะปา
ครับ
ถ้าเกิด
กลอกเป็นประจำ
แห้งมากขนาดนี้ค่ะเรามีวิธีการบำรุงอย่างไรคะอาจารย์
ครับ
อันดับแรกเลยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองจากการบริโภคน้ำทานน้ำดื่มน้ำเยอะ
ดื่มน้ำเยอะ
อัดเข้าไป
ๆช่วยตัวเองก่อนช่วยตัวเองเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือดื่มน้ำให้มาก
อืม ค่ะ อืม
นะครับอันดับที่2ก็ต้องเลือกลิปบำรุงริมฝีปากที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์สูง
ๆครับ
ค่ะ
มาก
อืม
ซึ่งควรจะได้แก่พวก butter ต่าง
ครับ
เนื้อแบบเนื้อหนักเลยเนาะอาจารย์นะเนื้อ
อ่า
อืม
มด
ข้นเลยนะ
มดกับเอกเคยไปร้าน ที่เป็นห้างที่ขายเครื่องสำอางหลายๆอย่าง
ค่ะ
เคยฮะ
สำหรับคนผิวแห้งโดยเฉพาะอ่ะ
ส่วนใหญ่เดินตลาดนัด
มันจะมีอยู่เคาน์เตอร์สำหรับคนที่ผิวแห้งโดยเฉพาะอะฮะ
จะมี ฮะ
ค่ะ
มันจะมีส่วนผสมของอะไรอยู่อย่างหนึ่งซึ่งจะคล้ายกันหมดเลยจะมีคำว่า
ครับ
butter
อ
cocoa
อา
ื
butter shea butter
ม
ครับ
อะไรพวกเนี้ย
คือเขาแสดงว่ามันเข้มข้นน่ะ
ซึ่ง เข้มข้น
อืม
มัน moisture มากๆ
มากและมีความชุ่มชื้น
ครับ
อ๋อ
สูงซึ่งในกิฟฟารีนของเราก็จะมี
ให้ใช้แบบนี้
ครับ
Shea Butter Honey Lip Gel
ค่ะ
ซึ่งจะมีส่วนผสมของตัว shea butter ผล shea butter ซึ่งได้รับการนิยมจากทั่วโลกเลยว่า
อืม
ครับ
อืม
ให้ความชุ่มชื้นสูงสุดติดอันดับ1
ครับ
อืม
ใน 5 ของผลิตภัณฑ์พืชจากธรรมชาติที่ให้ความชุ่มชื้นสูงสุดเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
ครับ
เออลอง
อืม
ครับ
ดูนะคะคุณผู้ชมท่านนี้นะลองบริโภคน้ำดื่มน้ำเยอะๆอย่างที่อาจารย์ว่าแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ moisture มากๆมาดูแลและหยุดดึง
ครับ ครับ แค่
<laughs>
เออ
นี้เองริมฝีปากก็สวยใสแล้วนะ
ค่ะ
อ่าครับ
ครับคราวนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เพราะช่วงหน้าครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะฮะช่วงหน้าอาจารย์มีนางแบบมาด้วย
อ่
ครับ
หนึ่งท่านและอาจารย์ก็มีการแต่งแต้มริมฝีปากได้
า ค่ะ
สวยใสโดดเด้งเจิดจรัสงดงามผมใช้คำเยอะไปไหมเนี่ยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาเจอกันครับช่วงนี้ไปพักโฆษณากันครู่เดียวครับ
<laughs>
ค่ะ
ครับ